ระบบเตือนต่างๆ เมื่อล็อกอินเข้าโปรแกรม เมื่อผู้ใช้งานได้ทำการล็อกอิน และเลือกบริษัทที่ต้องการเข้าทำงานในโปรแกรมแล้ว ผู้ใช้งานจะได้เจอกับระบบเตือนต่างๆ คือ Event Reminder และ News โดย Event จะเป็นการแสดงรายการครบกำหนดตาม due ของเอกสารต่างๆ เช่น เอกสารตั้งหนี้ครบกำหนดชำระ หรือเช็ครับครบกำหนดเป็นต้น โดย Event นี้จะสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ว่าผู้ใช้งานแต่ละคนจะเห็นหัวข้ออะไรได้บ้าง ผู้ใช้งานสามารถที่จะกด drill down เพื่อดูรายการของเอกสารเหล่านั้นได้ ในส่วนของ Reminder นั้น จะแสดงรายการโน้ตที่ User คนอื่นๆ ได้ฝากถึงเราไว้ เราสามารถที่จะกดเพื่อตอบผลการดำเนินงานนั้นได้ โดย Reminder นั้นจะแสดงเฉพาะโน้ตที่เป็นของเราเท่านั้น ต่อมาในส่วนของ News นั้น จะเป็นการแสดงประกาศข่าวสารขององค์กร เพื่อให้ผู้ใช้งานทุกคนได้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆของบริษัท ซึ่ง News จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับการใช้งานออนไลน์แบบสาขา ทำให้พนักงานทุกคนไม่พลาดข่าวสารขององค์กร